เรื่องย่อละครเรื่องไฟน้ำค้าง EP ที่ 23 ออกอากาศวันจันทร์ที่ 13 มกราคม 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 ในงานกาล่าการกุศล พลับพลาที่รับบทโดยมุกดานรินทร์รักษ์ แฉภีมซึ่งรับบทโดยยูโรยศวรรธน์ด้วยการปล่อยคลิปเสียงของภีมที่พูดว่าจะถอนหมั้นอุษาซึ่งรับบทโดยฝนปริตา แล้วมาคบกับเธอทำให้อุษารู้สึกอับอายจนกระทั่งหนีออกจากงานไป ทางด้านพีทที่รับบทโดยเลโอพีรพันธ์โกรธแทนอุษามากถึงขั้นต่อยภีม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมความสนุกทั้งหมดนี้ได้ในไฟน้ำค้าง EP ที่ 23 ออกอากาศในวันจันทร์ที่ 13 มกราคมนี้ และปักหมุดรับชมสดทางช่อง 7 HD กด 35 ทุกวันจันทร์และวันอังคารในเวลา 20:30 น.และรับชมย้อนหลังในเวลา 22:30 น.บนแอป iQIYI